สวัสดีค่ะ มาดูดวงรายวันกันนะคะ มาดูสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงรายวันวันนี้ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ อย่าลืมว่าดวงนี้ดูแค่วันเดียวนะคะ และเป็นดวงส่วนรวมค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ 8คทา1คทาชีวิต ต่อสู้กับหมอก วิ่งหนีชีวิตเดี๋ยววันนี้ดีวันนี้ไม่ดีวันนี้มีความคนเกิดวันอาทิตย์นะวันนี้มีความสุขดีนะ ความสุขเหมือนว่าวันนี้เราใช้ ไปเที่ยวมีความสุขเราใช้เงินอย่างสบายเพราะเราไปหยิบไปยืมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวันนี้เรามีเงินมาเนี่ยเก็บไว้ตั้งนมนานเอามาใช้ให้หมดวันนี้เครียด พอวันนั้นผ่านไปวันนี้เริ่มมีพลังงานแห่งความเครียด เบื่อหน่ายบางครั้งก็ท้อแท้นะ ท้อแท้ทำไมทุกนี้ทำไม เบื่อพลังเมฆหมอกพวกนี้เบื่อคุณเป็นคนไม่พูดคุณเป็นคนเงียบบางครั้งคุณก็ อย่างคบเพื่อนเนี่ยทำไมมันจะเบียดเบียนแต่ฉันวะอะไรอย่างเงี้ยคุณอึดอัดคุณมีพลังงานอย่างเงี้ยแต่คุณก็เป็นหนุ่มเจ้าสำราญน่ะ เจ้าชายหนึ่งคทาเนี่ย ความสำเร็จใครเห็นคุณเขาก็มีเมตตาคุณไป จะไปเจรจาอะไรมันก็มีพลังงานที่ให้คุณมีแต่ความสำเร็จมันก็มาแบกเหมือนเอาภาระเนี่ยมาแบกมา ทำเอาความสำเร็จมาแบกมาเป็นหมักหมมมันต่อไปแล้วทำให้คุณเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับบางครั้งคุณก็ฉันยอมแพ้แล้วนะฉันวางเนี่ย วางดาบไว้ข้างตัวเลยเนี่ยฉันอยู่เลยกึ่งกลางเนี่ยฉันยอมแพ้แล้วฉันอยู่ บางครั้งก็ คิดได้คนอย่างคุณคิดสั้นๆคิดแค่วันหนึ่งว่าวันนี้ฉันไม่เอาแล้วนะฉันยุ่งแล้วต่อไปนี้ฉันไม่เอาแล้วต่อไปนี้ฉันจะไม่ยุ่งแล้ว แล้วคุณก็ ลืมไปก็เอาภาระมาเงี้ยคุณก็ พลังงานที่ทำให้คุณตอนนี้เหน็ดเหนื่อยพลังงานแห่งความทุกข์ทั้งที่ทุกข์เนี่ยคุณวันต่อไปคุณรู้ทุกอย่างคุณเก็บไว้ในใจเนี่ยที่สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยแล้วคุณคิดแล้วเราจะเอาจากเหมือนว่าถ้าคุณสร้างหนี้ เนี่ยเราจะไปเอาจากไหนมาให้เขาวะอะไรอย่างเงี้ยจะไปเอาจากไหนมาให้เขาดีคุณยุในใจว่ามันเป็นยังไงยังไงเหมือนคุณทำอะไรไปเฮฮากับเพื่อนหรือเจรจาตกปากรับคำกับเพื่อนคุณเอาภาระพวกนี้มาแบก ทั้งที่คุณไม่มีเธอไม่มีแต่คุณไปให้ความหวังให้โอกาสให้ความหวังคนอื่นไว้เนี่ยคุณก็เก็บมาทุกข์แต่ไม่บอกใครเงียบๆทั้งที่วันนี้พลังงานไม่ดีเพราะฉะนั้นขอบอกคนเกิดวันอาทิตย์อย่าไปให้ความหวังใครอย่าไปอะไรเราต้องทำเรารู้ว่ามือเราถืออะไรไว้เรามีอะไรอยู่เท่าไหร่เรามีของอยู่เท่าไหนอย่าทำอะไรให้เกินตัวไม่งั้นมันจะมัดตัวคุณนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ความสุขล้นถ้วยแต่เป็นถ้วย ส่วนรวมนะคะคุณเนี่ย <coughs> เหมือนว่าความถูกความสุขเนี่ยมันจะหมดมันเป็นทั้งทุกข์และสุขคุณถึงคุณจะอุดมสมบูรณ์แต่มันกลายเป็นชีวิตคุณก็หาความสุขไม่ได้น้ำล้นถ้วยเนี่ยคุณเหมือนว่ามีการคุณไม่เจ็บเหมือนความสุขก็จะกลายมาเป็นความทุกข์คุณอาจวันนี้เจ็บป่วย เครียดหรือว่าเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อกหักเลยถ้วยอันนี้มันถ้วยแห่งความสุขเนี่ยมันไม่สุขให้คุณนะคะแต่คุณก็คือคุณ ถึงคุณจะเครียดจะอะไรแต่คุณชีวิตของคุณก็ยังมีเจ้าชายถือถ้วยเนี่ย มันก็จะผ่านไปได้คุณจะมีทุกข์ก็ทุกข์ไม่นานอกหักเดี๋ยวคุณก็ดีคุณเป็นคนเกิดวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ตอนนี้คุณชีวิตคุณอาจจะเครียดผิดหวังในลูกนะหนึ่งผิดหวังในสามีผิดหวังในภรรยาหรือว่าผิดหวังในเพื่อนที่รักใคร่เนี่ยที่นั่นเนี่ยหรือว่าตัวเองเนี่ยความผิดถ้าคนไม่ผิดหวังแต่ชีวิตที่จริงเนี่ยอยู่ดีมีสุขความสุขก็มีความเงินทองมีอะไรมีแต่บางคนก็เงินทองมีอะไรมีแต่ชีวิตหาความสุขไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะ มีโรคภัยไข้เจ็บหรือบางทีก็มีโรคเครียดคิดกังวลเข้ามานะคะจำเพาะวันนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับมีความเครียดเข้ามาคุณต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติเพราะยังไงคุณก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำเพื่อนร่วมงานอะไรเนี่ยดีทุกอย่างมีความคุณอยากจะทำอะไรคุณต้องการทำอะไรที่ไม่เกินตัวมันก็ได้แต่ถ้าคุณทำเกินตัวคุณจะมีปัญหาเข้ามาให้เครียดให้ทุกข์นะคะ อย่าไปเป็นสัญญาอย่าไปเป็นนายหน้ายืมเงินเนื้ออะไรทั้งสิ้นเรื่องมันจะเข้าตัวนะวันนี้แต่ถ้าทำวันอื่นถ้าไพ่มันออกมาดีก็อาจจะดีได้แต่วันนี้มันวันไม่ดีของคุณค่ะคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่สับไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ อยู่ดีมีสุขโชคลาภความอุดมสมบูรณ์นะเลยครอบครัวบุตรบริวารผัวเมียอยู่ดีมีสุขที่ที่คุณอยู่นะคุณไหว้คุณทำนะผลไม้เหมือนว่าเขาเปรียบเทียบว่าเนี่ยบ้านที่คุณอยู่เนี่ยเป็นบ้านดีนะคะเนี่ย มีข้างเนี่ยคุณอยู่เนี่ยทำให้คุณ อุดมสมบูรณ์มีความสุขแต่ว่าเนี่ยคุณถ้าคุณทำให้ถูกเหมือนว่าเราต้น รดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ยโชคลาภจะล่วงมาหาคุณนะคะ ถ้าเป็นไปได้คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือไหว้เทพในบ้านหรือว่าไหว้ผีบ้านผีเรือนอะไรตามแต่จะคิดจะทำกันไปนะคะ แล้วผลไม้เนี่ยก็คือโชคลาภเขาอยู่บนหัวคุณเนี่ยเขาจะล่วงมาเมื่อไหร่เยอะด้วย ถ้าเผื่อแบบว่าคุณทำดีเนี่ยจะล่วงลงมาละนาวเลยนะให้คุณได้สมหวังให้มีความสำเร็จคุณมีบุญเนี่ยคุณอุ้มลูกอยู่เนี่ยคุณได้รับความสุขเนี่ยกับลูกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้คนเกิดวันอังคารนะคะคิดให้ดีแล้วคุณเนี่ยจะมีลาภก้อนใหญ่นะคุณขอให้ดี เนี่ยดีจริงๆนะคนวันนี้เป็นวันของคุณเลยนะคนเกิดวันอังคารว่า ดูไพ่วันอังคารอย่างเงี้ยนะประตูในบ้านคุณเนี่ยผลไม้นะคุณมีโอกาสนะวันนี้คุณต้องเชื่อต้องทำให้ดีคุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะ คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางคุณทำให้ดีเนี่ยคุณเปิดประตูหน้าบ้านคุณเนี่ยเหรียญนะเห็นไหมคุณมีเหรียญมีพังพร้อมหน้าบ้านคุณเนี่ยคุณมีเมตตาดูแลเด็กที่เขามามีเมตตาเลี้ยงดูอะไรเงี้ย คุณไหว้เจ้าที่เปิดประตูรับเนี่ยเข้าไปเนี่ยคุณเปิดประตูเข้าไปเงินทองจะเข้าบ้านคุณคุณมีทำบุญใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวรเนื้ออะไรอย่างเงี้ยที่ทำได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ลาภผลจะล่วงมาหาคุณนะคนเกิดวันอังคารค่ะ มีทั้งสุขผลไม้ทั้งสองใบเลยนะคะเนี่ยคุณเนี่ยเป็นตาแก่ยายแก่เนี่ยเป็นคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ทองบัลลังก์มีเงินมีทองนะถึงคุณจะอยู่ของคุณอย่างสงบ อะไรเงี้ยแต่คุณก็มีเงินมีบริวารคุณอยู่คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีคุณอยู่อย่างสงบนะชีวิตของคุณเนี่ย ก็เหมือนว่าเนี่ยคนแก่คนนี้ก็เหมือนว่าคนแก่คนนี้ไม่ใช่เจ้าชายนะคะแต่เป็นพวกเศรษฐีพวกมีสตังค์มีเงินนะคุณวันนี้วันดีของคุณวันคุณควรจะเสี่ยงโชคหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณทำให้ดีเงินทองมันก็จะเข้าบ้านคุณนะคะสำหรับวันนี้วันดีคุณจะเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาคุณจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะบ้านเลขที่ของคุณก็ควรจะซื้อหวยซื้ออะไรมันจะได้ นะคนเกิดวันอังคารชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นมาทุกอย่างมาจ่ออยู่หน้าประตูคุณคุณทำวันนี้ให้ดีวันต่อไปมันจะได้ดีขึ้นนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ ห้าไม้เท้า เก้าดาบ ดวงคุณมีคนเก่งผู้หญิงเก่งมาคุ้มดวงเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้นำที่ดีแต่ตอนนี้ในดวงชะตาเหมือนมีพลังงานนะมีพลังงาน แต่อดีตชาติหรือพลังงานที่ทำให้ดีเนี่ยมาแทงเนี่ยเหมือนแทงข้างหลังคุณด้วยอาการของการเจ็บป่วยนะอาการเจ็บป่วยเนื้ออะไรการงานคุณก็จะมีมาให้มีการแย่งชิงนะเรื่องงานเนี่ยคุณขี่ม้าขาวคุณจะได้งานมาแบบเสี่ยงๆมีการแย่งชิงชิงดีชิงเด่นชะตาชีวิตของคุณมันเหมือนอยู่เนี่ยมีพลังงานมานั่นอยู่ก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางมั่งจะนะ แล้วเนี่ยพลังงานแห่งหญิงเก่งถึงไงคุณก็จะฝ่าฟันมันไปได้ทุกอย่างคุณปราบได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผู้หญิงเก่งคือคุณถึงยังไงพอนั่นเนี่ยคุณก็ทะนงตัวลืมตัวเนี่ยผู้หญิงคนนี้เก่งอะแต่ก็ยังมีจิตสำนึกมันมีพอมีก็ลืมตัวมีก็ทะนงตัวสู้ข้าสู้ได้ข้าเก่งกับคนอื่นข้าอะไรเนี่ยถือในความทะนงแต่พอนั่นก็พอไม่มีคุณก็เหมือนว่าเป็นเครียดแค้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมคนเกิดวันพุธเนี่ยคุณต้องทำให้ดีมีใจให้นั่นเพราะคุณมีพลังของเทพคุ้มคุณอยู่ชะตาของเทพวันพุธน่ะ ชะตาแห่งราหูเนี่ยเขาคุมอยู่นะมันจะดีหรือไม่ดีจะเกิดในชั้นที่ว่าคนยากจนมาหรือว่ายังไงเนี่ยถ้าคุณทำให้ดีคุณจะผุดขึ้นได้เลยเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธต้องสร้างแต่ความดีต้องมีสติให้ดีคุณจะได้ไม่มีพลังแห่งเกิดอุบัติเหตุ พลังแห่ง ขัดสนเนื้ออะไรแล้วแต่คุณต้องทำให้ดีคุณอย่าเดินทางที่ผิดแต่คุณตอนนี้คุณเจ็บป่วยนะไม่ค่อยสบายไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวทำไมมันเนี่ยคือว่าตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรติดตามนะเพราะฉะนั้นนะ ถ้าไม่มีที่ใส่บาตรคุณก็แค่สวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ไปนะบางครั้งไม่ทำอะไรไม่ได้ก็กรวดพระกันไตรปิฎกสิ หรือว่าพุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้กระจัดปัดเป่าไปได้ชีวิตอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ดวงชะตาดีเนี่ยสองมีใช้ชีวิตอย่างคุณคล่องตัวคุณมีการเงินที่คุณคล่องตัวน่ะใช้ชีวิตได้อย่างสบายสบายเลยแบบว่าหมุนเงินทองหมุนเวียนเป็นคนเจ้าสำราญมีความสุขได้อย่างนั้นเลยแต่คุณน่ะมีศัตรูอยู่ข้างกายคือคุณมีศัตรูโดยไม่รู้ตัวอยู่ในกลุ่มเพื่อนอาจจะ ขัดแย้งเพราะความที่คุณล่าเริงสำเริงสำราญเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยคุณใช้ของคุณไปได้หมุนเวียนของคุณไปได้คุณอย่าให้คนมายืมเงินคุณนะวันเนี้ย ยืมแล้วเดี๋ยวคุณจะสูญเสียหรือว่าระวังของจะพังของจะเสียหายนะคะแต่ถึงยังไงคุณเรื่องการเงินคุณมีคุณคล่องตัวคุณอะไรเงี้ยแต่มันคนเราบางครั้งมันก็มีดวงชะตาที่ตกฤกษ์งามยามดีที่ไม่ดีมายืมเงินยืมคนจะมาขอเบียดเบียนขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบอกตามเคยคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยที่บ้านคุณมีเจ้าที่ดีบอกอยู่เรื่อยเลยนะคะบ้านคุณมีเจ้าที่ดีทุกสิ่งจะผ่านจะพ้นคุณแค่นึกถึงเจ้าที่ไหว้เจ้าที่ เหมือนนะหรือว่าคุณตอนที่คุณอยู่ในห้องแคบๆห้องเนี้ยห้องนั้นก็มีเจ้าที่เขาอยู่คุณก็ไหว้ขอพรคุณมองไม่เห็นแต่คุณจะมีสิ่งดีๆที่ราบรื่นให้ปกป้องคุ้มครองของที่จะหายก็จะได้ไม่หายการเงินของคุณคล่องค่ะหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้หมุนเวียนไปได้ดีชีวิตคุณคล่องเรื่องการเงินคนเกิดวันพฤหัสคุณเป็นแบบว่าไม่ชอบพูดชอบยุ่งกับใครโดดเดี่ยว ถึงเดือดร้อนก็ไม่อยากจะไปพึ่งพาอาศัยใครอะไรอย่างเงี้ย คนเกิดวันพฤหัสแต่พื้นฐานตอนนี้เรื่องวุ่นวายของคุณต้องไปดูที่ชะตาราศี ขอบอกเลยถ้ามีไพ่กาตัวกลางเป็นแบบที่ไม่ดีเนี่ยทุกคนจะต้องไปดูที่ราศีของคุณว่าคุณจะเจอไหมถ้าคุณไปดูราศีถ้าราศีดวงตกคุณต้องระมัดระวังศัตรูจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จนะวันนี้ แต่คุณมีเจ้าที่ดีมีผีบ้านผีเรือนดีคุณก็ขอพรเสียนะเจ้าค่ะนะคะ ไปขอพรเจ้าที่ไปขอพรอะไรเนี่ยสิ่งที่จะให้คุ้มครองคุณน่ะ เพราะว่าเหมือนชะตาเนี่ยเบียดเบียนจะมีเรื่องมีราวจะโดนขโมยจะเรื่องถึง แบบว่า มันมีพวกตำรวจมีมาพวกก่อกวนอะไรอย่างเงี้ยให้มันผ่านพ้นไปจะได้ไม่ต้องถึงโรงถึงศาลหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะสิ่งที่คุณทำกำลังจะเกิดแล้วนะความสำเร็จเห็นผลคือการเงินน่ะมันอยู่ที่ตัวคุณทำนะคนเกิดวันศุกร์คุณจะได้เงินได้ทองเพราะคุณทำของคุณขึ้นมาเหมือนถ้าคุณจะได้โชคได้ลาภก็เพราะว่าคุณเคยทำของคุณเคยทำเงินอันนี้ขึ้นมาเหมือนเอาเงินทำบุญทำบุญทำบุญไว้คุณก็จะได้ผลเนี่ยทำไปเท่าไหร่คุณจะได้เท่านั้นผลบุญหรือการเงินของคุณนะคะคุณทำบุญมากก็คุณจะได้มากคุณเป็นราชินีอยู่บนกองเงินกองทองเนี่ย ราชินีนั่งบัลลังก์สุขสบายคนเกิดวันศุกร์นะชะตาเริ่มดีคือว่าเนี่ย นั่งตอกเหรียญเนี่ยเท่ากับเหมือนว่าคุณเคยทำดีไว้คุณเคยสร้างอะไรไว้คุณจะได้มาอำนาจคุณคือความสำเร็จคุณทำอะไรมีความสำเร็จให้หนึ่งคทาเนี่ยนะหนึ่งคทาอยู่ในนี้ของคุณคุณถือมาคุณจะปัดเป่าไปได้วันนี้วันดีของคุณเลิกงามยามดีของคุณทำอะไรก็ทำเสียไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอพรหรือจะทำอะไรเนี่ยคุณเป็นวันนี้มีอำนาจทำอะไรจะเปิดเหมือนว่าจะทำเปิดทางเปิดอะไรขึ้นบ้านใหม่นี่จะทำอะไรคุณทำที่แล้วทุกอย่างจะได้เพราะว่าการทำกระทำของคุณคือการขุดปั้นเหรียญปั้นเหรียญคุณสร้างเหรียญ8เหรียญเนี่ย ด้วยการกระทำของคุณนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์แล้วดีมากเลยนะ แล้วคุณก็มีอีก9เหรียญเนี่ยนะทำให้ดีเดินให้ถูก บั้นปลายของวันนี้เป็นวันดีเลยแหละ เหมือนว่าคุณเนี่ย เป็นผู้หญิงที่หาเงินมาได้เยอะแยะ อยู่ในแม้แต่ร่มไม้ของคุณก็ให้สังเกตไม้ก็เป็นสีชมพูการเงินก็นะไม้คุณต้องการความรักคุณก็ได้ความรัก คุณต้องการความสำเร็จอะไรก็ได้สำเร็จ ใบไม้ใบหญ้าของคุณเป็นสีชมพูหมดนะ คุณแบบว่า แต่ใจคุณจะต้องอบอ้อมอารีนะ คุณมีเหมือนว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาบอกเนี่ยวันนี้ขอบอกเลยนะ เป็นวันดีคุณไหว้เจ้าที่ให้ดีอะไรให้ดีแล้วจะบอกว่าคุณเกิดราศีอะไรล่ะ นะ ถ้าคุณเกิดราศีไก่คุณก็เนี่ยที่เขาอุ้มไก่คุณมีเมตตาหมายถึงว่าคุณก็ ทำบุญทำทานให้ราศีตัวเองนะสมมุติคุณเกิดราศีงูนะ คุณก็ไปสวดมนต์พระเหมือนว่าไปใส่บาตรอุทิศให้ราศีนี้นะหรือว่าสวดมนต์ให้ราศีนี้ประจำปีประจำเดือนอะไรเงี้ยสมมุติว่าคุณเกิดปีหมู คุณก็ไปทำบุญให้ปีหมู หรือว่าสวดมนต์แล้วก็ บอกไปว่าขออุทิศบุญกุศลให้เนี่ยชะตาราศี เหมือนเผื่อแผ่นะคะ เผื่อแผ่ ขออุทิศเนี่ยสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำอุทิศ เพราะมันดีทั้งหมดเนี่ย อุทิศสวดมนต์แล้วกรวดน้ำแล้วก็บอกว่าขออุทิศส่วน กุศลนี้ให้ชะตาของชาวราศีหมูเนี่ยอย่างเงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยตามเนี่ยคุณพูดคุณเวลากรวดน้ำคุณไม่ต้องเจาะจงตัวคุณบอกว่ากรวดให้ราศีเนี่ยทุกอย่างจากร้ายมันจะได้กลายเป็นดีจากหนักจะได้เป็นเบาถ้าคนดวงดีอยู่แล้วคุณจะได้โหโชคมหาศาลอันนี้ขอบอกจริงๆสีชมพูคุณอาจจะมีโชคเรื่องความรักคู่ครองคุณอาจจะมีโชคเรื่องลูกเรื่องเต้าที่ดีหรือว่าคุณอาจจะ โชคดีเรื่องการงานหรือไม่งั้นเพราะว่าคุณเป็นราชินีนั่งบัลลังก์อยู่นะวันนี้ แต่วันต่อไปจะเป็นยังไงก็ช่างแต่วันนี้ถ้าคุณได้ฟังและคุณทำ และอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวัน เสาร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์นะคะดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ สุขสบายอำนาจคนเกิดวันเสาร์นั่งบัลลังก์เหมือนอยู่ดีมีสุขแต่คุณมีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะคุณเนาะถึงชีดวงชะตาคุณนั่งบัลลังก์มีความสุขดวงชะตาคุณยังเข้มแข็งยังเอาตัวรอดแต่คุณก็ไม่มีความสุขในโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นวันนี้นะเหมือนว่า โรคภัยไข้เจ็บมันหายไปตั้งนานแล้ววันนี้ก็มาแทงนอนเราอีกนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับเจ็บตรงนู้นปวดตรงนี้ไม่ได้มากนะนิดๆหน่อยๆเพราะคุณวันดีชะตาคุณนั่นแต่วันดีคืนดีก็เจ้ากรรมนายเวรก็มาหาเนี่ยนะ คุณเป็นคุณกุ้มแบกภาระแบกภาระฉันทำไมจะต้องแบกภาระฉันทำไมจะต้องทำงานถ้าไม่มีฉันก็ทำกันไม่ได้อะไรก็ต้องเป็นฉันต้องเป็น ฉันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็มีความสุขนะได้นั่งดื่มนั่งกินอยู่ในบ้านในอะไรเนี่ยคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในครอบครัวของคุณแต่ตัวของคุณน่ะและครอบครัวคุณอ่ะลื่นไหลมีความสุขแต่ตัวของคุณน่ะมันนอนมันเหมือนว่าพลังงานเนี่ยที่จะเจ็บป่วยเนี่ยบางทีน่ะมันไม่ได้เป็นอะไรชะตายังไม่ต้องเป็นอะไรมากไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บจริงๆที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรมารบกวนนะแต่ชีวิตของคุณเนี่ยต้องมีการต่อสู้อยู่ตลอดเวลา อยู่ดีก็ไม่ได้นานมันถึงจะไม่ได้แบกได้หามแต่มันเหมือนแบบเหมือนหามมันทุกข์ใจจากบริวารทำไมนะถึงปากเราจะทำเฉยๆแต่เราก็ทุกข์ใจทำไมเนี่ยจะต้องให้ฉันเป็นภาระฉันอดไม่ได้ฉันก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะของคนเกิดวันเสาร์คือมันมีห่วงห่วงแบบมืดๆไม่กล้าบอกใครว่าเราห่วงนะคะมันมีทุกข์มีห่วงมีพลังงานเนี่ยในวันนี้วันเดียวเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเครียดชะตาของคุณเนี่ยราชาความสำเร็จความสุขความราชานี่ก็คือรวยนะแบบมีเงินมีทองมีฟ้าก็เงินทองก็ไม่ได้ขัดสนนะคะแต่ว่า ดวงอันเนี้ยคือดวงเจ็บป่วยให้ระวังการเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่ออะไรอย่างนี้ไว้ ต้องทำตัวให้เข้มแข็งไว้แล้วกันนะคะของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ